กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยละกันครับผม คลิปนี้ก็ พามาชมนะครับ อีกหนึ่งเจ้านะครับ ถือว่าเป็นสปอนเซอร์ทางช่องเรารายปีด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้มีโอกาสนะครับ พาพี่น้องมาชมรถแห่ของอาจารย์แมนชัยมิวสิก นะครับ เดี๋ยวพามาชมระบบนะครับ แล้วก็ ถามรายละเอียดต่างๆนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถแห่ เอาไปใช้งานนะครับ ผมงานบุญงานบวช จะอยู่ที่ไหนรถคันนี้โตมาจากไหนแล้วก็อุปกรณ์มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ไปชมพร้อมกันครับผมโน่นลูกพี่ผมจานสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ยเจอกันสักที
<chuckles>
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับผมก็ร่วมเดินทาง
ครับผม ครับ ครับ
ไปด้วยกัน
ครับ
อ่ะจาน
ครับผม
งานอะไรครับวันนี้
วันนี้เป็นงานเลี้ยงนักกีฬาย้อนหลังครับแล้วก็
อ๋อ
คล้ายวันเกิดด้วยครับผม <chuckles>
ก็คือจัดให้ทีมงานหมู่บ้านของเรา
ครับ ครับผม
อันนี้คือ คันใหม่สดๆร้อนๆเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับครับเพิ่งออกมาได้เดือนสองเดือนครับ
งานเป็นไงบ้างตอนนี้
งาน เริ่มติดต่อเข้ามาเยอะแล้วครับผม
โอ้
สงกรานต์นี่เต็มแล้วครับสงกรานต์ 13 14 15ครับ
ยนะ อู้
เต็มแล้ววันละสองคาบครับ
มา เนี่ยพี่น้องดู วันนี้ในเวอร์ชั่นของการจอดเล่น ก็คือรถคันนี้ แห่ได้ขับได้ปกติถูกต้องไหมอาจารย์
ครับผมถูกต้องเลยครับ
ก็คือเวลาขับก็หมุน
ครับ
ตูดกลับคืน
ครับ
เวทีพับ
ครับครับ
แล้วก็
ข้างบนก็เอาลง
เอาลงโอ้แต่ข้างบนนี่แน่นอนมากเลยโอ้โหกี่นิ้วอาจารย์นู่นนะ
ครับ <chuckles> 12ครับผม
12 นิ้ว
ครับ
เห็นโลโก้แล้วรถคันนี้อย่าบอกนะว่าประกอบมาจาก
เอกสาวครับทางชัยภูมิครับผม
เอกซาว ใช่ไหม โอ้โหนะฮะ
แต่ พี่เอกครับ <chuckles> จัดให้เลยครับผม
จัดให้เลย อาจารย์ออกแบบเองไหมหรือว่าทางเอกซาวเขาให้แบบมา
ครับทางพี่เอกแกออกแบบให้เลยแล้วมันมีโปรเจกต์2025ก็เลยบอกให้แกเอา2025เลยครับ2025มันจะเป็นตัวข้างบนนะครับ
นี่ใช่ไหม
ตู้ลายเลย
อันนี้ก็คือตู้ลายเลของแกตัวใหม่เลย
ครับเวลาจอดเล่นนะครับพี่
อันนี้ก็เป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับผมไฮดรอลิก
อู้ เวทีชัดๆพี่น้อง
ครับ
อันนี้อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับก็มีทั้ง strobe พาก็เป็นตัว 4 in 1 เลยแล้วก็จะมี beam นะครับนี่เวทีย่อมๆเลยครับความกว้างเท่าไหร่อาจารย์
ประมาณ6 เมตรครับ
ประมาณ6 เมตร
ครับผม
แดนเซอร์นี่ก็ 4-5 คนได้สบาย
ได้สบายพี่
เวลารับงานนี่ก็คือ ถ้าเจ้าภาพอยากได้แบบจอดเล่นแดนเซอร์เราจัดให้ได้เลยไหม
ก็ได้ ครับจัดให้ได้เลยครับพี่
วงก็มีวงประจำของเราเลย
ครับมีครับ
วาไรตี้
มีครับผม
กันตรึมได้ไหมเขตบุรีรัมย์บ้านเรา
ได้ครับกันตึมมีครับผมว่าแต่เจ้าภาพอยากได้แบบไหนครับ
ขอแค่บอก ระบุ กันตรึมมาได้เลยเราก็จะโทรสอบถามให้เพราะว่าทุกวันนี้เขาโยกกันได้นะอาจารย์
ครับได้ ครับผม ใช่ใช่โยกกัน แบบมันไม่จำเจนะครับ
สวยมากครับพี่น้องคันนี้นะครับโตมาจาก
อีกใช่
เอกซาวนะครับพี่เอกจัดให้นะครับอาจารย์เมนว่าอย่างนั้นก็คือสไลด์ได้สวยงามมากแล้วก็เนี่ยครับ เล่นก็คือตรงนี้กันฝนได้เลย
ครับกันฝนได้
อาจารย์ข้างหลังกี่นิ้ว
ครับข้างหลัง24 นิ้วครับ
24 นิ้ว
ครับ24 นิ้ว107ครับตัวนี้
ใส่ดอกยี่ห้ออะไรครับผม
ยี่ห้อของพี่เอกเองเลยครับตัวนี้
โอ้พี่เอกจับใส่ให้เลย
ครับผม
24 นิ้ว
ครับ
กี่ดอก
อันนี้12ครับผม12 ดอก
ข้างหลัง
ข้างหลัง12ครับข้างหน้านี่20ครับ
โอ้โห อันนี้คือ ใส่ยังไงอาจารย์
คือแกเป็นทำเป็นตู้แฝดสี่เลยครับ
อืม
แฝดสี่
โอ้โห
แฝดสี่เป็นแถวแถวละสี่ครับพี่ หนึ่งสองสามข้างบนเสียงกลาง ข้างหลัง แกเอาพวกแหลมใส่ด้วยครับ
อ๋อ แต่ว่าคือเบสก็จะอยู่สุดนู่นเลย
ใส่เสียงเบส ครับผมสุดตรงนู้นเลย
แล้วก็กลางก็จะอยู่ด้านหน้า
ครับผม
อ๋อแปลว่ากลางนี่ก็คือ จะไม่บังตรงพอร์ตลมเลยนะ
ครับครับ
ออกพอดีเลย
ครับ
หลัง24 นิ้ว12 ดอก
ครับ
โอ้โห กลางดอกกี่นิ้วจาน
12ครับแล้วก็มีฮอนด้วยครับ ฮอนแต่งอีก
<laughs> หอนแต่งของอาจารย์เอกซาวอีก
ครับผม
โอ้
ฮอนข้างหลังสองครับ
ครับผม แล้วก็เวลาโจทย์ก็จะมีตัว ลายอาลี
ไลเลครับข้างบน
4 ใบตัวนี้เป็นตัวใหม่เลย
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเพิ่มเก็บหน้างานให้
ครับ
อันนี้หมุนนะครับผม เครื่องปั่นอยู่ตรงไหนอาจารย์
เครื่องปั่นอยู่ฝั่งนี้
โอ้โหนะ รถคันนี้จะเป็น12 ล้อนะครับ หมุนไฮดรอลิกด้วยใช่ไหมอาจารย์นี่
ครับไอ
โอ้
อันนี้เครื่องปั่น
โอ้เครื่องปั่นต้องวางแนวนี้เลย
วาล์วแนวนอน
แนวนอน
ครับ
<laughs> ปกติเขาจะขวางกันนะ
ครับ <laughs>
100
ครับ100 ES ครับ
ตัวนี้เป็นของเดนโย
เดนโย ครับผม
โอ้โหนะครับฝั่งนี้มีตู้ฝังไหมอาจารย์
ไม่มี <laughs> มีแต่
อ๋อนี่
ข้างหน้ามีสองแถว
โหติดแอร์ให้
นักดนตรีครับ
นักดนตรีเล่นเลย
ครับ
นะครับเบอร์โทรศัพท์สนใจผลงานก็ที่ผมลงให้
ครับ
นะครับบ้านเราอยู่ที่ไหนกันอาจารย์
บ้านหนองแม่มดตำบลร่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
โอ้นะฮะ สีนี่อาจารย์เลือกเองไหมคันนี้ อย่าบอกนะ
ครับตอนแรกเลือกหลายสีอยู่ครับแต่ทีนี้
เอ
ให้เขาดีไซน์เลยทีนี้ออกมากลายเป็นสวยไปเลยครับ
อ 12 ล้อ นะฮะ ก็คือเป็น VIP เลยนะคันนี้นะครับ นี่แบบเล่นกันแบบสบายเลย
ครับ เวลาจอดเล่นเปิดข้างอย่างนี้ แอร์ก็เปิดได้ครับมันเป็นแอร์โรงงานนะครับแอร์ประกอบ
อ๋อ
พวก คอยล์ร้อนจะอยู่ข้างบนครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูข้างบนเนาะ
ครับผม
มาเดี๋ยวดูโดยรวมอาจารย์เดี๋ยวพาผมไปดูด้านหน้าหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเราดูด้านล่างก่อน ข้างหลังนี่ก็มีหนาวเลยเด้อพี่น้องนะครับ24 นิ้วนะครับผม12 ดอก
ครับ
ส่วนรายละเอียดการเล่นจอดเล่น
ครับ
นะครับโอ้โห ทั้ง ไฟ บีมไฟ พานะครับวอร์มไว้โอ้โหจานจัดเต็มมากเลย ข้างหน้านี้ยังมีอยู่อีกไหมนี่หรือว่ายังติดตั้งไม่หมดอีกหรือแค่นี้
ครับ แค่นี้ครับพี่
อ๋อแค่นี้พอ
ครับผม
วันนี้มีแดนเซอร์ไหม
มีครับสองครับ
2 คน
ครับ
จากทีมไหน
ทีมน่าจะเป็น พินน้องเก้าครับ
นะน้องๆนี่แต่สวยๆเลยเอาจานอย่าบอกนะหมุนมาทางนี้อีก
<laughs> ครับ ครับข้างหน้าหมุน12ดอกเหมือนกันครับผม
อันนี้คือเวลาจอดเล่น
ครับเวลาจะ
ก็จะหมุนหน้ามาให้
ครับผม
เป็น
12ดอกครับ
12ก็คือจะหมุนมาแค่12
ครับเพราะว่ามันเท่ากันข้างหลังพอดี
แล้วที่ว่า20อยู่ตรงไหนอีกจาน
ไอ้นี่แถวหน้า
โอ้นี่
ครับอันนี้อีก4ดอก
อ๋อแล้วก็ฝั่งนู้นอีกที่ไม่ได้หมุนมา
ครับ ครับอันนี้แกทำเป็นแฝดสามครับ แฝดสาม
ครับ
ให้หมุนมาเฉพาะฝั่งนี้
ก็คือเอาแค่12
ใช่ใช่ครับพี่
อ๋อแต่ว่าฝั่งนี้21
ครับผม21 707.5ครับตัวนี้
ดอกก็ของเอกซาวเลย
ใช่ครับพี่ของแกหมดเลย
โอ้โหนะแล้วก็ตัวนี้ก็คือยิงหน้า
ครับยิงหน้า
อีกกี่ดอกตรงนี้
4ดอกครับ
4 ดอกแล้วก็ฝั่งนู้นอีก ก็คือรวมกันทั้งหมดอะถ้าว่า
เป็น 20ครับข้างหน้า
ตัวนี้หมุนไปก็คือจะเป็น20เลย
ครับผม
โอ้โหนะฮะ โอ้โปรเจกต์นี้ เอกซาวสุดยอดมากเลย ระบบเป็นยังไงบ้างอาจารย์ลื่นไหลไหมการใช้งานตั้งแต่ทำมา
ได้ดีอยู่ครับพี่ก็มีติดบ้างนิดหน่อยครับ
ก็เนาะ
ก็แกก็ซื้อการสื่อของแกดีครับ
คันนี้จบที่เอกซาวเลยไหม
ครับครับ
ระบบเสียงทุกอย่างเลย
จบ ครับ
<laughs>
<laughs> จนออกงานได้ครับพี่
รถแกก็หามาให้เลย
รถ
หรืออาจารย์
เอาเป็นรถที่ผมหาไปครับ
อ๋อก็คืออาจารย์เอาแค่เป็นหัวแล้วก็คัดซีไปให้
ครับ ครับแล้วก็เครื่องปั่นไฟก็หาไปให้แกด้วยครับ
คืออาจารย์เอาไปแค่นี้
ครับผม
คร่าวๆได้ไหมงบประมาณเผื่อเป็นแนวทางให้สำหรับพี่น้องที่อยากได้
ครับ งบประมาณ ไม่รวมเครื่องปั่นไฟนะพี่
เอาแค่ที่เราไปจบอยู่ที่เอกซาวอะรถกับเครื่องปั่นไฟอันนี้คือเราไม่นับอะ
อืม ครับ ห้าประมาณ5 ล้าน5 ล้าน 5ครับรวมแอร์ด้วยครับ แอร์มันก็ประมาณ 300,000
อันนี้ไม่รวมกับหัวรถนะ
ครับครับไม่รวมครับพี่
ไม่รวมกับหัวรถกับ
ใช่กับตัวปั่นไฟครับ
ตัว ปั่นไฟ อันนั้นก็เดี๋ยวพี่น้องค่อยไปบวกลบกันเอา
ครับ
มาให้พี่น้องได้ยนโฉมนี่ ประมาณเดือนไหนอาจารย์ที่เสร็จมาเนี่ย
ช่วง ประมาณต้นปีนะครับ
ตอนนี้ประมาณกี่เดือนแล้วที่อาจารย์รับงาน
ประมาณ 3 เดือนได้ครับ
กระแสเป็นไงเอ้า
ตอนนี้กำลังมาครับกระแส
พรุ่งนี้มีงานแล้ว
ครับมีครับอยู่
วันก่อนก็เห็นมี
ใช่ครับ พรุ่งนี้อยู่101
เวลาไปพื้นที่อื่นนี่คือ เจ้าภาพเขาจะบอกเราไหมว่าอยากได้วงแบบไหนหรือให้เราจัดการให้เลย
ครับ คือ ตอนแรกนะให้เขาไปดูในเพจก่อนครับถ้าเขาบอกว่า ลองมีวงอื่นให้ดูไหมก็เลย เสนอวงอื่นไปด้วย
อ๋อเอาจริงๆรถแห่ทุกวันนี้ก็คือถามว่า บางคันก็อาจจะมีวงประจำ
ครับพี่
แต่ของอาจารย์นี่สามารถดึงวงอื่น
ดึงกันได้ครับผม
อ๋อ ก็คือบางทีก็ถ้าเจ้าภาพชอบวงนั้น แล้วแต่ถ้าวงไม่ติดงานก็ยินดีเนาะ
ครับครับได้ครับ
อาจารย์ก็ไปแต่รถเปล่าเลยก็ได้
ครับ
ส่วนเรื่องราคาก็ลังไมค์กันดีกว่า
ราคาไม่ว่ากันครับ
ลุยกันต่อครับอาจารย์หัวรถเป็นตัวไหนอาจารย์ที่ใช้
ซีรีส์700ครับ S700
สีนี่คือทำใหม่หมดเลย
ครับ
โอ้โหหล่อมากพี่น้อง แล้วดูครับผม การทำลายอาจารย์จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะตัวหนังสือก็แบบเรียบๆเอาเลยนะฮะเน้นแบบ โอ้เปิดได้ด้วย เอา นี่นะครับอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นสปอนเซอร์โอ้โหฮอนแตง <laughs> อาจารย์นี่เอาแบบหูดับเลยใช่ไหมด้านหน้านี่จวดๆเลยฮอนแตง4ตัว นี่นะครับอีกหนึ่งคันการันตีครับจากอู่เอกซาว นะครับผม หล่อมากคันนี้ต้องใช้คำนี้เลยเนี่ยครับกลางหน้า มีทั้ง mid low ด้วยมั้งเนี่ย
mid low mid high มี
โอ้โห อยากดู power แล้วอาจารย์
ครับผม
ไป นี่นะครับวันนี้ก็พี่ๆนักดนตรีเตรียมที่จะมา sound check แล้ว เราขอเวลาเขาก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณพี่แมนชัยด้วยนะครับสปอนเซอร์นะครับประจำปีของช่องลีทองจี วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับพาพี่น้องมาชม มาพี่แมนอยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมอยู่ด้านบน
ได้ครับผม
โซโล่เลยพี่ cross วันนี้โอ้โห cross ใช้3ตัว
ครับผมใช้3ตัว
ก็คือคุมตรงไหนบ้างพี่
คุมตอนเวลาเปิดเล่น ข้างหน้าเขาข้างหลังครับผม
อ๋อก็คือตัวหนึ่งก็คือไอตัวที่ขึ้นไปข้างบนเนาะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็อีกตัวก็คุมหน้าคุมหลัง
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่เอามาสำรองนะคือใช้งานเลย
ใช้งานเลยครับ
cross ของเอกซาวเลยไหม
ใช่ครับพี่ เป็นของแกหมดเลย
แล้วก็จะมี Alesis D4
ครับ
ปลั๊กไฟแล้วก็ส่วนมิกเซอร์ก็เป็น X32
ครับ
อันนี้ก็ถอยใหม่เลย
ครับ
แล้วก็เป็น
ตัวนี้ครับ
APL
APL
ตัวนี้เป็น10,000 คิว
ครับ
อันนี้ขับตัวไหนพี่
อันนี้เป็นของมอนิเตอร์ครับ
อ๋อ นอกนั้นก็นี่เลยครับผม
ก็เป็นครับ
A
ครับ
9.4 A 9.2 ตัวไหนครับเบสพี่
เบส 9 9.2นี่ขับเบสหลังครับ นี่หนึ่งสองสามสามแท่นหนึ่งสองสามอันนี้เบสหลัง
24 นิ้ว
ครับ
channel ละกี่ดอกพี่
channel ละสองครับผม
channel ละ2
ครับผม
โอ้โหนะฮะ น่าโหลมากพี่น้อง เนี่ยครับบางๆเอง ไม่เคยงงเงนะตั้งแต่ออกงานมา
ครับ ครับผม
เปิดไปเถอะกี่ชั่วโมงก็ได้ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
โอ้โหนะโอ้ดูปลั๊กไฟ
ครับ
เอกซาวเขาออกแบบมาให้อยู่ด้านข้าง โหลมาก
ครับ
นี่มีแค่นี้
ครับผม
โอ้ยตัวนี้ทำไมหน้าแปลกกับเพื่อนเนี่ย
<laughs> เสริม
DA 9004 ตัวไหนนี่
เสริมให้ครับ
เสริมให้
ครับ
อ๋อนะฮะ โหลจริงนะครับนี่คือจบที่เอกซาวเลยนะครับจานขึ้นข้างบนไหม
ครับ ได้ครับผมขึ้นเลยครับ
ขออนุญาตขึ้นข้างบนหน่อยครับผม
ครับผม
มากันแบบ VIP ทุกจุดเลยนะครับนี่ นะครับ อ๋อเสริมเลดให้ด้วย
ครับเลดเรามาเสริมเอาเองพี่ <chuckles>
กลองนี้ก็คือ
ไอ้โรแลน TD17ครับ
ติด อันนี้คืออาจารย์ติดรถไว้เลย
ใช่ครับ เอาซื้อไปให้แกติดตั้งให้
ส่วน นักดนตรีที่จะเอามาก็คืออุปกรณ์ของเขาพอ
ครับ ของเขาครับ พวกคีย์บอร์ด พวกเบสกีตาร์อย่างนี้
แค่นั้นพอส่วนกลองนี่ก็คือใช้ของเราเลย
ครับผม ใช่ใช่ครับพี่
นะครับมอนิเตอร์ให้นักร้องก็จะมี
ครับ
อันนี้เป็นของ
เป็นของไอ้ นี่ครับ มือกลองครับ
นะครับ
แล้วจะใช้เป็น ear ด้วยครับ
อ๋อส่วนมากจะใช้ ear ดีกว่า
ใช่ครับ เพราะว่า
เนาะ
เวลาอัดแรงๆเขาเล่นไม่รู้เรื่องครับเสียงมันมา
เอา ear ดีกว่าของใครของ
เยอะ ใช่
คนนั้นเล่นดีกว่า
เขาไปเลยครับผม
และนี่ก็คือ A
ใช่ครับ
ที่บอกว่าต่อให้เปิดไปนี้ก็เย็น
ครับ เปิดแบบนี้ก็เปิดได้เหมือนกันครับ
โอ้โหอันนี้ก็เป็น5 ตา
ครับ <chuckles>
โอ้โหจานสายไฟโหดมากเลยนี่
ครับ
โอ้โห
<chuckles>
นะ
ครับ
เอากันแบบวูบวาบเลยนะนี่
ครับ
อันนี้ก็ทำเป็น VIP ให้เลย
VIP ครับพี่ นี่เปิด
โอ้งานเนียนมาก
ได้ มันไม่ครับ
งานเนียนมาก
ไม่ค่อยสว่างเพราะยังไม่มืด
นี่ครับผมนี่ ไม่ใช่อะไรนะเราดูงานเขาครับพี่น้องทำได้เนียนจริงครับผม
ครับ
หัวหมุดหัวอะไรไม่มีเลยนะ
ครับ
ทำออกมาได้ดีมากครับผม นะครับไฮดรอลิกก็คือยกขึ้นเลย
ครับ นี่ครับ พับมาเก็บกันตรงนี้เลย
แค่นี้เอง
ครับ
ไฟก็ไม่ต้องเก็บเยอะ
ครับ
ง่ายๆเลย
ครับ
เรื่องราคาคงจะแจ้งไม่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่า แจ้งไปเดี๋ยวมันจะลำบากในส่วนของแต่ละพื้นที่ใกล้ไกล
ครับ ครับ
เอาเป็นว่า ใครสนใจผลงาน
ครับ
นะครับเหมือนพี่แมนแกบอกเลย วง ถ้าท่านหามาเองได้ไหม
ได้ครับผม
สมมุติว่าเอ้ยพี่แมนผมเนี่ยมีวงในดวงใจผมแล้วผมติดต่อได้แล้วแต่ผมอยากได้รถพี่แมนไป
มีวงแล้ว ครับ
จะมีปัญหากับ sound engineer ในการเล่นกับรถเราไหม
อ๋อไม่มีครับผมครับผม
ไม่มีนะ
เราก็ไปได้เหมือนกันครับ
โอ้ แปลว่าตัวเลือกนี้ให้เจ้าภาพแบบเต็มที่เลย
ครับผม
หรือถ้าแบบพี่แมน จบกับพี่แมนเลยจัดแดนเซอร์มาให้ผมด้วยวาไรตี้อะไรก็แจ้งมา
ครับ จำเติมได้หมดเลยครับ
ก็คือคุยเรื่องเงิน
ครับผม
หรือท่านใดที่อาจจะมีพี่มีเพื่อนที่เล่นดนตรีได้แต่ก็คือแบบเป็นวงที่มาตรฐานขึ้นถ้าท่านคิดว่าท่านเล่นได้ก็พี่แมน
ครับ
ไปแต่รถเปล่าก็ไปให้ได้
ครับผม
โอ้สุดยอดจริงๆตัวเลือกให้ลูกค้านี่แบบสุดจริงๆ
<laughs> ครับ
อ่ะวันนี้ก็ ถ้ามีโอกาสคงจะได้ดูแสงสีเสียง
ครับ
ติดต่อได้ทางไหนบ้างพี่
ได้ทางเพจรถแห่แมนชัยมิวสิกซูเปอร์ฮิตครับ แล้วก็
แล้วก็มีผลงานให้ดูไหม
มีครับในเพจครับผม
ระบบแสงสีเสียง
ครับผม
ปูบวาบเลย
ครับ <chuckles> แล้วก็เบอร์โทรครับ
นะ
เบอร์โทรก็ 0903688223 ครับ
อ๋อในกรณีที่แห่เนี่ย เจ้าภาพเคยมีให้เปิดข้างไหมเปิดได้ไหม
มี เปิดได้ครับผมคือ
เปิดได้ประมาณไหนพี่
เลื่อน ข้างล่างนี่จะเลื่อนออกไปประมาณนี้ครับ
ไอ้ที่เลื่อนไม่ใช่อะไรหรอกผมรู้เลยเจ้าภาพต้องเอาแดนเซอร์ยืนเต้นแน่นอนใช่ไหม
เลื่อน <chuckles> ครับ ใช่ครับแล้วตัวนี้จะลงมาครับลงมาแต่ว่าจะเปิดประตูเพื่อให้นักร้องกับนักดนตรีไปตรงนี้ได้ครับ
อ๋อ อ๋ออันนั้นคือในเวอร์ชั่นที่ถ้าอยาก
ครับ อยาก
แห่ด้วย
ครับ
และมีแดนเซอร์รวมด้วย
ใช่ครับ
จัดให้ได้
ครับได้ครับผม
อ๋อ แต่ถ้าไม่อยากให้ได้แดนเซอร์ก็ปิดสนิทไปเลย
ครับพี่สนิท
โอเคครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับวันนี้ก็รายละเอียดประมาณนี้หรือว่าจะเข้าไปติดตามผลงานก็ทางเพจของพี่แมนแล้วกัน
ครับ ครับผม
รายละเอียดราคาหรืออะไรที่ อยากสอบถาม
ครับ
นะครับในการจ้างไปเล่นงานก็ หลังไมค์กันได้นะพี่เนาะ
ครับหลังไมค์ได้พี่ <chuckles>
อ๋อฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะรถ
ครับผม
แห่น้องใหม่
ครับผมน้องใหม่ครับผม
น้องใหม่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องใหม่จริงๆครับผม
นะครับฝากติชมได้ด้วยนะครับก็
ครับผม
ฝากพี่น้องพี่ๆชาวเครื่องเสียง นะครับมาดูผลงานแล้วก็สามารถมาติมาชมนี่ยินดี
ครับผมครับติชมได้ครับผม
เนาะเรายังมือใหม่ด้วย
เรายินดีต้อนรับเลยครับผมเพราะว่า
อีกคำถามหนึ่งก่อนที่จะปิดคลิป
จะได้ไปแก้ไข <chuckles> ครับ
พี่แมนเคยเล่นไหม หรือว่าเป็นคนเล่นเครื่องเสียงมาก่อนไหม
แต่ก่อน แต่ก่อนเลยตั้งแต่ตอนปวชเด็กน้อยน่ะ ผมก็มีเครื่องเสียงเล็กๆเนี่ย
อืม
ไว้ไปตามงานในหมู่บ้านนะครับไม่ได้ออกนอกหมู่บ้านนะครับแต่ในหมู่บ้านเลยเวลาแห่ก็
อ่า
รถไถแต๊กๆเรานะพี่
เครื่องปั่น
เครื่องปั่นรถไถ
คูโบต้าโอ้โห
<chuckles> ใช่ครับ แล้วก็ตู้เบส
อืม
18 นิ้ว4 ใบแล้วก็เสียงกลางอีก3 ใบอย่างนี้ครับ
อันนั้นคือแบบ
ขับรถแต๊กๆไถแต๊กๆตามแห่
อันนั้นคือสมัยก็แบบแรกๆเลย
ครับผม
นะฮะคือจุดกำเนิดเลยในการชื่นชอบเครื่องเสียง
ครับชอบ ใช่พี่ชอบ
นะครับแล้วก็ส่วนรถแห่นี่คือประสบการณ์ใหม่เลยไหม
ครับประสบการณ์ใหม่ครับที่ว่าเป็นแบบเล่นสดยังไง
เออ ก็คือไม่มีประสบการณ์การออกสดด้วย
ใช่ไม่มีเลยพี่ <chuckles> มือซาว
มือซาวต อนนี้ได้ใครมาช่วยพี่
มี พี่จอร์ดแล้วก็ พี่ตั้มครับผม
อ๋อแต่อาจารย์นี่ก็เรียนรู้ไปด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเรียนรู้ไปด้วยครับเพราะว่าผมดู
เออ
หลายอย่างครับพี่
เออนะครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้กันได้นะครับแต่ว่าได้มือซาวที่ดีมาช่วยก็คือ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
อาจารย์ก็จะได้เรียนรู้ไปในตัวด้วย
ใช่ใช่พี่จะได้เรียนรู้กับเขาไปด้วย
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องในเพจก็เหมือนที่อาจารย์เมนบอกเลย
ครับ
ของเราไม่ได้บอกว่าเราดีที่สุดถือว่าเป็นมือใหม่
ครับ ครับมือใหม่ครับผม
ติชมได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับติได้ครับผม <laughs> ยินดีต้อนรับใช่ครับผม
นะครับ ไม่ว่ากัน แล้วก็สนใจผลงานดูทางเพจก่อนก็ได้
ครับ
นะครับหรือว่าถ้ามีโอกาสอยากไปดูรถแห่จริงก็สามารถไปดูบุ๊กงานที่เพจก่
ครับที่เพจเลย
อนที่จะจ้างไปแอบดูก่อนก็ได้นะพี่แมนยินดีใช่ไหม
ครับไปแอบมองเลยครับผม
นะฮะก่อนที่จะจ้างเพราะว่าผลงานเราก็ไม่ได้ว่าจะ ได้ออก ไปสู่สายตาพี่น้องเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งจะทำเสร็จแค่ถึง3 เดือน
ครับ สาม ประมาณนั้นไม่เกินสามเลยพี่นะครับ
นะครับแต่ก็บุ๊กงานตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะ
ครับประมาณ
ก็คือเหลือเยอะไหม
สาม ประมาณ เนี่ยเหลืออีกประมาณ30กว่าคิวเลยครับเพราะว่างานมันมีถึงคิวถึงวันที่1 มกรา69แล้วครับพี่
อืม
เพราะว่าเขาจองข้ามมันนี้ไว้แล้ว
ครับ ตอนนี้ก็คือ เนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ไปอยู่ทางไหนเยอะสุดอะ
ส่วนมากมีแต่ทางฝั่งนู้นเลยพี่ตั้งแต่
เออ
สุรินทร์สารคาม
โอ้ อย่าบอกนะนี่บุรีรัมย์นี่บ้านเกิดนี่น้อยกว่า
<laughs> จริงครับไม่ค่อยมีเลยพี่มีแต่ไปฝั่งนู้นหมดเลยโกสุมหน่อยเยอะครับ
พี่น้อง เออ เออ โอ้ขอบคุณพี่น้องฝั่งพุ่นน้ำเด้อครับผมอ่ะขอบคุณด้วยแล้วกันครับผมฝากรถแห่ของอาจารย์แมนด้วย
ครับ ครับพี่ ครับ
นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ติชมกันได้
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาแอบดูกันว่าคลิปหน้าหรือว่า
ครับ <laughs>
ถ้าผมไม่ได้รีบไปไหนเดี๋ยวจะให้ชมแสงสีเสียงตอน sound check แล้วกัน
ใช่ครับผม ครับผม
ขอบคุณอาจารย์แมนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับผมกับสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับพี่ครับ